ซึ่งมีคดีตัวแบบ มาจากของศิระเจนจาคะ ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ไม่พอนะครับ ถูกชี้ว่าไม่เคยเป็นสสมาก่อนต้องคืนเงินทั้งหมด คดีนี้ระทึกตื่นเต้นนะฮะแต่แนวโน้มที่พิธาจะรอดนั้น ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองและหลักนิติศาสตร์ น้อยนิดเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวข้องกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์พิธาสอบปากคำไปเรียบร้อย deadline จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมคือ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับก้าวไกลก็ deadline ใกล้เคียงกันนะว่าจะยุบไม่ยุบ นะครับพิธาจะรอดหรือไม่รอดแต่เขาบอกว่าเขามั่นใจ
ชนชาวไทยทุกคนผู้ที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ทุกคนว่าผมและอาจารย์ปิยบุตรมีความมั่นใจมากกับการชี้แจงกรณีการถือหุ้นในสื่อมวลชนของผมกับกกตในช่วงบ่ายวันนี้เราเชื่อมั่นว่า กระแสที่ถูกปลุกขึ้นมาถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่จะมาหักล้างหลักฐานที่เราได้ยืนยันต่อสาธารณะไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากครับเดินเข้าไปชี้แจงด้วยความมั่นคงเดินเข้าไปชี้แจงด้วยการยืนหยัดกับข้อเท็จจริงครับ เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับเดี๋ยวรอดูคำชี้แจง
มีเอกสารนะครับพยานหลักฐานทั้งหมด ยี่สิบหก รายการมีมาเป็นลังเลยฮะเดี๋ยวผมจะถือเข้าไปเอง
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปใจความสำคัญของการแถลงการในเบื้องต้นของคุณธนาธรนะครับในช่วงที่สัญญาณขาดหายไปนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มีการนำหลักฐานเข้ามาชี้แจงกับทางกกตนะครับ ยืนยันว่าในเรื่องของเวลาการถือหุ้นชัดเจนนะครับว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะครับและก็ยังคงมีคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครสสในการรับสมัครเลือกตั้ง
รัฐธรรมนูญครับ
ข้อมูลที่เตรียมมาชี้แจงวันนี้มีประเด็นอะไรยังบ้าง
จริงๆรายละเอียดต้องเก็บไว้ในชั้นศาลนะครับแต่ว่าถ้าสิ่งที่เปิดเผยในสื่อมวลชนรวมถึงกระทั่งเช้านี้นะครับตื่นมาก็เห็นสื่อมวลชนได้รายงานหลายๆเรื่องนะครับก็คือ ไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแล้วนะครับไม่ได้ประกอบกิจการมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนรายงานว่ารายได้ทั้งหมดก็มาจากดอกเบี้ยหรือการลงทุนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้า เทียบกับระบบยุติธรรมนะครับกับคำพิพากษาในอดีตเนี่ยก็มั่นใจว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นหุ้นสื่อแต่อย่างใดนะครับก็พร้อมที่จะตอบคำถามอย่างละเอียดทั้งในแง่มุมของตัวบริษัท ไอ ที วี เองนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับถึงแม้ว่ามันจะนานมาแล้วนะครับเพราะก็สิบหกปีทั้งคู่นะครับก่อนคุณพ่อเสียก็ปีสี่เก้านะครับตอนที่ ไอ ที วี ยุติการประกอบกิจการสื่อก็ปีห้าสิบก็ผ่านมาสิบหกปีก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับอย่างหนักแน่นแล้วก็มั่นใจว่าจะใช้โอกาสนี้ในการพูดเป็นครั้งแรกแล้วก็ในสื่อการสื่อสารครั้งแรกก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วผมก็รอวันนี้มานานไต่สวนถึงข้อเท็จจริงตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกประการก็รู้สึกพอใจครับ
ในบรรยากาศการชี้แจงมีการชี้แจงในรายละเอียดอะไรได้ที่สามารถเปิดเผยได้บ้างคะ
เอ่อในในรายละเอียดนี้คงให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการละเมิดศาลแต่ว่าในส่วนข้อเท็จจริงที่ทางสื่อมวลชนได้ได้นำเสนอเกี่ยวกับ การยุติประกอบกิจการของ ไอ ที วี ก็ดีหรือในเรื่องเกี่ยวกับฐานะของผู้จัดการมรดกของผมก็ได้รับการไต่สวนจากทั้งทางศาลก็ดีทางฝ่ายกฎหมายของ ผู้ร้องแล้วก็ผู้ถูกร้องครับก็ครบถ้วนแต่ว่ารายละเอียดผมยังให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับ
เห็นมีทางตัวแทนไอทีวีมาร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีมีประธานคิมมาด้วยครับ ก็ตามเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญก็มีท่านแสวงท่านคิมแล้วก็มีผมครับ
หากประเมินน้ำหนักทางหลักฐานของเรากับฝั่งของผู้ร้อง มันสามารถสู้กันได้ไหมคะ
ชี้นำไม่ได้ครับประเมินไม่ได้ครับละเมิดศาลแต่ว่าก็อย่างที่ พอที่จะให้ คำสัมภาษณ์ได้ก็คือผมรู้สึกพอใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไปตามที่หวังไว้ทุกประการนะครับคงให้ได้แค่นี้
ศาลมีการนัดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่พี่
ต้องน่าจะรอรอ press release ของของศาลก็คงนัดวันฟังคำพิพากษาเดี๋ยวรอฟังทั้งวันแล้วก็เวลาศาลท่านได้พูดมาแล้วแต่ว่าต้องให้ทางศาลรัฐธรรมนูญออก press release เองเดี๋ยวก็คงจะออกมาภายในบ่ายนี้แล้วมั้งครับ
ก็เบื้องต้นก็คือยังไม่ได้มีนัดการไต่สวนหลักฐานเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับก็คือนัดฟังคำพิพากษาเลยแต่ส่วนวันและเวลาให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนแจ้งเองดีกว่าครับ
ถือว่าวันนี้ได้ทำเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้ยังครับ
เต็มที่ตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกอย่างครับ
พิธาลิ้มเจริญรัตน์พอเห็นสื่อขึ้นมาเห็นไมค์ขึ้นมาเห็นกล้องขึ้นมาก็เลี้ยวบอกผมมั่นใจแน่นอน ไอทีวีไม่ใช่สื่อในการต่อสู้บนศาลเนี่ยนะครับ พิธาก็พยายามเน้นย้ำว่า ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อ ไอ ที วี ปิดกิจการไปแล้วนี่คือวิธีการสู้ของเขาในข้อต่อสู้ของเขานะปิดกิจการไปแล้วไม่ได้ดำเนินการไม่ได้เป็นสื่อจริง นะครับและเขาก็ยอมรับเช่นกันนะว่าถือครองหุ้น ไอ ที วี ตั้งแต่เป็นสสสมัยแรก นะครับคดีนี้นะฮะสื่อทางฝั่งพรรคส้มก็เอาไปโปรว่า ไอ ที วี เขาเลิกกิจการไปแล้ว นะครับไม่ได้เป็นผู้ดำเนินกิจการ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อจริงนะฮะถ้าเป็นสื่อจริงก็ต้องมีการออกอากาศถ้า ไอ ที วี ไม่ได้ออกอากาศแสดงว่าไม่ได้เป็นสื่อ ข้อต่อสู้ดังกล่าวนะครับถูกหยิบยกและนำไปสู้บนศาลว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อนะครับแต่ ถูกหักล้างด้วยข้อเท็จจริงว่า ไอ ที วี เนี่ยนะฮะยังคงจดทะเบียนอยู่ ไอ ที วี ยังคงให้มีธุรกิจเช่าและผลิตรายการให้กับไทย ที บี เอส ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับนั่นหมายความว่า ไอ ที วี ก็ยังคงเป็นสื่อแต่พิธายืนยันว่าเขาชนะแน่นอนก็ไม่ต่างจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฮะ เขาก็บอกว่าไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่แน่นอนเขามั่นใจอนาคตใหม่ไม่โดนยุบ นะฮะและล่าสุดไอซ์รักชนกก็บอกเช่นกันว่าเขาชนะแน่นอน นะฮะ ในคดีหนึ่งสองปรากฏว่าไอซ์รัชนกศาลจำคุกเป็นเวลาหกปีโดยไม่รอลงอาญาและ ตอนนี้กลุ่มสปปสนะครับไปยื่นถอนประกันตัวไอซ์เป็นที่เรียบร้อยเพราะละเมิดคำพิพากษาของศาล นะครับส่วนธนาธรตอนนั้นอนาคตใหม่ไม่โดนยุบแน่นอนมั่นใจสุดท้ายพรรคอนาคตใหม่โดนยุบนะครับเรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคนตั้งคำถามว่าตกลงมันจะเป็นยังไงเรื่องของ ไอ ที วี ผมเรียนหุ้นส่วนนะพยานหลักฐานเรื่องของ ไอ ที วี เนี่ย มาจากใครทราบไหมฮะ มาจากคนภายในของ ไอ ที วี ถามว่าเจ้าของตัวจริง ไอ ที วี เป็นใครต้องไปถามทักษิณว่าใครนะเป็นเจ้าของ ไอ ที วี ใครนะอยู่เบื้องหลังของ ไอ ที วี ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันนะทักษิณน่ะอาจจะรู้ดีก็ได้นะ นะครับแล้วก็เลยมีพยานหลักฐานไปให้ นะฮะเรืองไกร ไปร้อง ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับต่อมาคดีนี้พิเศษนะคณะกรรมการการเลือกตั้งยกคำร้องนะฮะของสนธิญาณของเรืองไกร และเป็นเจ้าภาพเอาผิด กับพิธาริมเจริญรัตน์เอง นะครับ ซึ่งข้อหานี้หนักนะครับเพราะรู้อยู่แล้ว ว่า ไม่มีสิทธิ์จะลงสมัครสสแต่ยังคงมาลงสมัคร มีโทษจำคุกถึงสิบปีที่สำคัญคดีนี้ถ้า พิธาผิดจริงยาวไปนู่นนะฮะตั้งแต่เริ่มเป็นสสตั้งแต่วันแรก เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วและจะต้องริบเงินคืนทั้งหมด นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ทรงคุณวุฒินะฮะและเงินเดือนสสต้องถูกริบเงินทั้งหมด รวมนับสิบล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งมีคดีตัวแบบ มาจากของศิระเจนจาคะ ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ไม่พอนะครับ ถูกชี้ว่าไม่เคยเป็นสสมาก่อนต้องคืนเงินทั้งหมด คดีนี้ระทึกตื่นเต้นนะฮะแต่แนวโน้มที่พิธาจะรอดนั้น ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองและหลักนิติศาสตร์ น้อยนิดเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการวินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ